จะพาทุกคนไปที่ Planning Studio นะคะ เพื่อที่จะไปสั่งตู้เสื้อผ้ากัน เลือกสไตล์ เลือกหน้าบาน เลือกด้านในเองได้ feel feel ว่าเหมือนแบบเป็น custom made เองอะ
ความจริงข้างบนเนี่ยเราก็สามารถเก็บพวกกระเป๋าเดินทางหรือผ้าเช็ดตัวที่มันไม่ค่อยได้ใช้ก็ได้นะครับเพราะบาง
อืมผ้านวม
ใช่เพราะถ้าเกิดเรา <laughs> เอ่อ
พี่หัวเราะนำมาก่อนคืออะไร
เรา ถ้าเกิดเราเอาขึ้นไปอย่างเงี้ยครับผมบางทีบางคนอาจจะ
หนูเอื้อมไม่ถึง
<laughs> อ่าใช่ฮะถูกต้อง
สวัสดีค่ะทุกคน อี พี นี้ พามาเที่ยวห้องนอนที่ยังไม่มีอะไรเลย ก็คือห้องนอนนับเนี่ยไม่ได้บิวเลยนะคะ ก็จะมีแค่ทำมูลี่แล้วก็เดี๋ยวติดผ้าม่าน แต่ว่าทางบ้านนับเนี่ยก็คือบิวไปแล้วประมาณแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือใกล้เสร็จมากๆแล้ว แต่ว่าเหลือห้องนอนเนี่ยแหละที่วันนี้นับจะพาทุกคนไปซื้อตู้เสื้อผ้าค่ะ คือตรงเนี้ยมันโครงการเขาก็จะทำมาให้เป็นเป็นเหมือน walk in closet ที่แบบวางตู้เสื้อผ้า แล้วนับอะรู้สึกว่าปัญหาของตู้เสื้อผ้าลอยตัวที่พอเราไม่ได้บิวตู้เสื้อผ้านับรู้สึกว่ามันยากมากที่จะหาแบบสวยๆและตอบโจทย์ เพราะว่าชีวิตของแต่ละคนในการแบบใช้ชีวิต แล้วก็เสื้อผ้าของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน แต่ว่านับอะพอช่วงทำบ้านอะห้าเดือนที่ผ่านมานับไป IKEA แบบบ่อยมากเหมือนเป็นบ้านหลังที่สองแล้วนับก็เลยไปเจอว่า IKEA เขามีตู้เสื้อผ้าที่มินิมอลเว้ยทุกคน แล้วที่พีคไปกว่านั้นคือตู้เสื้อผ้าของ IKEA นะคะ คือสามารถเลือกสไตล์เลือกหน้าบานเลือกด้านในเองได้ feel feel ว่าเหมือนแบบเป็น custom made เองอะว่างั้นเถอะคือมันจะมี planning studio ของ IKEA นะคะ ที่เขาจะมีผู้เชี่ยวชาญมาช่วยเรา plan การ plan ว่าเฮ้ยเราลองจับวางตู้เสื้อผ้าแบบไหน ไซส์ไหนทำอะไรได้บ้าง ใส่ราวตรงไหนดี ตรงนี้เป็นลิ้นชักดีไหมเอาลิ้นชักแบบไหนหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คืออย่างที่บอกนับไปลองมาแล้วนะคะทุกคน แล้วนับก็ได้ใบนี้กลับมา คืออันเนี้ยเป็นอีกอย่างหนึ่งที่นับอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังเลยว่าเฮ้ยมันตอบโจทย์ชีวิตสำหรับคนทำบ้านมาก เพราะว่าคนทำบ้านอะคือมันคิดเยอะนึกออกปะแล้วเวลาเราไปเลือกของทีนึงอะคือนับใช้เวลาแบบเยอะมากในการแบบยืนคิดเฮ้ยเอาชิ้นนี้ดีป่าวะเอายังไงดีวะมันโอเคหรือยังอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยตอบโจทย์มากตรงที่พอนับอะไปลองเลือกมาแล้วใช่ไหมคะเขาก็จะให้กระดาษมาที่เป็นเซตมาเลยว่าเฮ้ยสิ่งที่นับให้พี่เขา plan มามันได้อะไรมาบ้างมันสไตล์เป็นแบบไหนหน้าตาเป็นเนี่ยเนี่ยเนี่ยด้านในเป็นแบบนี้หน้าตาเป็นแบบไหนแล้วมันไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อเลยทุกคนเขาจะมี คิว อาร์ code มาให้นะคะเราสามารถสแกน คิว อาร์ code แล้วกลับมา edit เองที่บ้านได้แล้วเราก็ edit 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 ไปจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยฉัน happy ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละเราก็กลับไป IKEA ซึ่งวันนี้นับก็จะกลับไปที่ IKEA บางใหญ่จะพาทุกคนไปที่ Planning Studio นะคะเพื่อที่จะไปสั่งตู้เสื้อผ้ากันแล้วเดี๋ยวเราจะทำการวัดตรงนี้ให้แน่ใจอีกทีนึงว่าพื้นที่ที่เราอยากจะสั่งตู้เนี่ยมันพื้นที่เท่าไหร่มานับจะให้สี่วัดคือเขายืนรออยู่ตรงนี้แหละด้วยอากาศร้อนๆที่ไม่ได้เปิดแอร์ และใส่เสื้อสองชั้นทำไมก็ไม่รู้ เราก็จะได้ระยะของตู้อยู่ที่ประมาณ
สองเมตรอืม
สองเมตร ที่นับรู้สึกว่ามันโอเค happy อ่ะไปเดี๋ยวจะพาทุกคนไป IKEA บางใหญ่กันค่ะ
ไป ไปเถอะ ร้อน
ลืมบอกค่ะทุกคนคือ Planning Studio ของ IKEA นะคะ ใครงงว่าทำไมไม่เคยเห็นก็คือเขาเพิ่งเปิดนะคะ ซึ่งตอนนี้นับก็ถึงแล้วนะคะ ที่ IKEA บางใหญ่ไปค่ะเดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบนนะคะ นี่
ไฮโซเวอร์
<laughs> เนี่ยค่ะ ก็จะมีแบบว่าทุกอย่างให้เลือกแบบจริงๆจังๆ รวมถึงครัวด้วยที่จะมีการ planning ให้เป็นหน้าต่างเหรอ
เดี๋ยวดูมันเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเดี๋ยวมันจะเปลี่ยน
ว้าวหู
ไอ้จ้ะ
ก็สามารถจัดการคุยกับพี่ๆที่เป็น planner ที่จะมาช่วยเราในการแบบจัดแจงต่างๆ แล้วก็จ่ายเงินตรงนี้จบครบในหนึ่ง คือตรงนี้เลยไม่ต้องไปเดินแบบว่าวนๆหาทีละชิ้น แล้วก็ไปรวมไปจ่ายตังค์คือตรงเนี้ยคือแบบครบหมดนี่เลยเราอยากได้อะไร ชิ้นไหนเมจริงๆวันเนี้ยพูดตามตรงที่นับบอกทุกคนไปว่านับคิดมาแล้ว เดี๋ยวนับให้พี่เขาแนะนำใหม่ละกัน <laughs> ก็คืออย่างราวเงี้ย เราจะเอามีสองราวก็ได้ ตู้ตรงนี้ อันเนี้ยเราไม่เอาก็ได้ เปลี่ยนใจเอาอันนี้แทนหรือข้างล่างจะเอาแค่แบบอันเดียวแล้วเปลี่ยนเป็นอันนี้แทนหรืออะไรก็ตาม อันนี้คือแบบบอกทุกทุกอันเลยคือทำมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะคือถ้าใครอยากแบบว่าจะ plan จริงๆจังๆก็คือมาที่เนี้ยคือได้แน่ๆอยู่นะพาอยู่มาที่นี่ มีสิ่งหนึ่งที่นี่ที่แบบตอบโจทย์อยู่ไปมากกว่าตู้เสื้อผ้าหรือห้องครัวทางนี้นี่
เออ
มานี่มานี่มานี่นี่ กินได้หมดเลยอยู่
เออเออกำลังหิวเลย
<laughs> ทุกคนคือที่นี่นะคะ อันเนี้ยสามารถ รับประทานได้เลยเป็น feeling วี ไอ พี มากๆนะคะกดคิวนะคะ
นี่ถ้าสมมติว่าเราคิวยังว่างอยู่เนาะเราก็ไม่ต้องแจ้ง reference ใช่แล้ว
ไม่ต้อง สามารถใส่เบอร์เพื่อให้ส่ง message มาแบบว่าบอกว่าถึงคิวแล้วจ้าคือถ้าคนเยอะทุกคนก็คือไปเดินที่อื่นก่อนก็ได้แล้วเขาก็จะส่งมาบอกแล้วเราก็มาที่ planning studio นะคะ เรียบร้อยเย่ได้แล้วได้คิวมานะจ๊ะ สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรนะคะ
สวัสดีครับผม ชื่อฟิชครับผม
โอเค
พี่ฟิสพี่ฟิส
พี่ฟิส ก็คือทุกคนรู้อยู่แล้วว่าจริงๆแล้วอะนับมีแบบมาอยู่แล้ว แต่ว่าเมื่อกี้นับเดินเดินแล้วนับก็คิดว่า เฮ้ย นับให้พี่ฟิสอะช่วยออกไอเดีย plan ใหม่ให้นับดีกว่า เพราะว่าพี่ฟิสอาจจะมีแบบไอเดียอะไรที่มันดีกว่าที่นับทำมา
อืม
เนอะโอเค
อืม
ครับผม
มาค่ะ เริ่มกัน
อันนี้คืออยากได้เป็นหน้าบานแบบสไลด์หรือบาน
หน้าบานสไลด์ค่ะ
สไลด์เนาะ
ห้องนับจะแบบอยากได้เป็นสีแบบ white oak minimal นิดนึง
สีไวโอ ก็คือมีพื้นที่อยู่ สอง เมตรนะครับ สองร้อยเซนติเมตรนะครับ
ใช่
เราก็จะมีเป็นตู้ร้อยสองตู้อย่างนี้นะครับผม
ใช่ ใช่ แต่ว่าจริงๆที่นับเดินเดินดูมา คือมันจะมีห้าสิบ
ตู้ใช่ฮะ ตู้มันจะมีใช่
เจ็ดห้า แล้วก็ร้อยหนึ่ง คือเราสามารถแบบเอามา
ใช่จะเป็นประมาณนี้
mix กันได้
เนี่ยครับผมมีจำนวนทั้งหมดสามไซส์อย่างนี้
อืม เสื้อผ้าเยอะ
เสื้อผ้าเยอะ อันนี้เน้นแขวนหรือแบบ
ใช่ เน้นแขวน
อืมเน้นแขวนเนาะเดรสนะครับ เราเราสามารถแบ่งช่องได้ ถ้าเกิดเดรสเราไม่เยอะ ไม่จำเป็นต้องใช้ทั้งตู้ครับผม แล้วก็แบ่งช่องครึ่งหนึ่งไว้ให้เดรส แล้วที่เหลือเราก็ใส่ไปเป็นพวกลิ้นชักอย่างนี้ได้
อืม
ความจริงข้างบนเนี่ยเราก็สามารถเก็บพวกกระเป๋าเดินทางหรือผ้าเช็ดตัวที่มันไม่ค่อยได้ใช้ก็ได้นะครับเพราะบาง
อืมผ้านวม
ใช่เพราะถ้าเกิดเรา <laughs> เอ่อ
พี่หัวเราะนำมาก่อนคืออะไร
เรา <laughs> ถ้าเกิดเราเอาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมบางทีบางคนอาจจะ
อ๋อ
<laughs> หนูเอื้อมไม่ถึง
<laughs> อ่าใช่ฮะถูกต้อง
<laughs> นะไม่เอาล็อก
อ๋อไม่เอาล็อกเนาะ
เพราะว่าเดี๋ยวหากุญแจไม่เจออีก
เดี๋ยวล็อกไปแล้วงงอีก
<laughs> ถ้าเป็นที่เก็บรองเท้ามันจะเป็นหน้าตาเป็นไงอะคะเฮ้ย
ก็กิบเก๋ป่ะแต่ทีนี้ผมผมลากไปฝั่งซ้ายได้ไหมครับที่
ถ้าวางตรงนี้เหรอ
ฝั่งซ้ายอันเล็กเหรอครับ
ใช่ถึงว่ามันจะเป็นอันเล็กได้ไหม
อ๋อเป็นอันเล็กเหรอ
มันก็จะมาเหลือเหลือแค่แบบไม่กี่คู่
อืม
ได้ไหม
ดีนะ
ได้ประมาณสี่คู่ครับกางเกงเราก็มีตัวฟังก์ชันในการ
กางเกง
เอออันเนี้ยตอบโจทย์มาก
เก็บกางเกงตัวนี้จะเป็นแบบ pull out นะครับ ก็คือดึงออกมาได้
หมายถึงว่า
ดึงมันสไลด์ออกมาได้
อ๋อ
เดี๋ยวลองไปดูตัวจริงครับ
เออเดี๋ยวเราไปดูตัวจริงกันอีกทีพอ
ได้
ก็
เสร็จ
เนี่ยฮะ เราก็จะเป็น
อื
กระจกใสขึ้นมาได้เวลาเรา
ม
อืม
รีบๆหาของ
อืม ตรงนี้ดึงออกมาได
จะได้หาของเจอง่ายขึ้น แล้วก็ตัว้นี้จะดึงออกมาได้ ปกติเก็บรองเท้าที่ไหน ก็คือไม่ได้เก็บอยู่ในตู้เสื้อผ้าอยู่แล้ว
ก็ตู้รองเท้าเรา
อืมไม่ใส่ครับไม่ใส่ครับ
ไม่ได้ใส่รองเท้า
<laughs>
<laughs> ไม่ใส่ครับปกติถอด
ถ่ายเสร็จพี่ฟิตต่อยนะ
เออบอกคัดครับ
จริงๆ
เฮ้ยเจ๋งอะ
<laughs> ว้าว
ใช่
แล้วก็ใส่เป็นรองเท้าอย่างเดียวเลย
ใช่ ก็ใส่เป็นรองเท้าเป็นชั้นๆชั้นๆได้
โอ้
มันก็
เออดีนะ
หน้าบานนะครับผมตัว
เอ๊ะเดี๋ยว เออใช่นะ
อ๋อใช่ใช่
หน้าบานสไลด์ที่บอกว่าอยากจะได้
ครับ
ก็จะมีทั้งเป็นพวกกระจกนะครับผม กระจกเงา กระจกฝ้า จริงๆ pattern นะครับมันวางแบบไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นตารางหัวท็อตอย่างนี้นะครับไม่ชอบกระจก
นับอยากได้เป็นทึบๆแต่ว่ามินิมอลเพราะว่าเตียงเป็นสีไม้โอ๊กอืม
อย่างนี้ก็ได้
อุ้ยแต่ขาวดีนะ
ใช่ ผมว่าขาวมันก็ตัดในอ่ะ
มันเลอะง่ายไหมคะ มันเช็ดออกไหม
จริงๆแล้วมันเช็ดทำความสะอาดได้นะครับผม
ได้
พวกนี้มันจะเคลือบพวกเป็นฟอยล์เมลามีนมา เราก็ทำความสะอาดได้เรื่อยๆนะครับผม ส่วนใหญ่เฟอร์นิเจอร์ขาวมันคู่กับความเหลืองมายาวนานมันอาจจะแบบว่าคราบเหงื่อคราบไคลเวลาเราไปจับ
อืม
แต่ว่าเฟอร์นิเจอร์ขาวคนที่ใช้เฟอร์นิเจอร์ขาวแล้วชอบเฟอร์นิเจอร์ขาวมันจะต้องทำความสะอาดบ่อยๆ
อืมงั้นไม่เหมาะกับนับ
อืม อ้าว
เอาสีดำมาฮะ
เครื่องนั้นก็ต้องเป็นสีดำหน้าบานอันนี้อยากได้เป็นสีไหนนะครับผม
นับว่าต้องมีขาวแล้วเนาะ
ต้องขาวใช่ไหมอ่า
ค่ะ
จีว่าขาวแต่ขาวอยู่ขอบบนเพราะว่าเราจะได้ไม่จับแบบมือเราเลอะอะไรเงี้ยบางที
ใช่ mood and tone ของเฟอร์นิเจอร์บ้านลูกค้าที่ให้ดูตะกี้เหมือนมันเป็นโทนประมาณสีนี้นะครับ
เนี่ยมันจะดู
อันนี้สวย
จีจะชอบนี่เหมือนกัน
แต่เราต้องใช้ทำความสะอาดก่อน
พี่ฟิตก็ว่าอันนี้สวยเหรอ
ใช่ว่าอันนี้สวยเหมือนกัน
เออพอมันหมุนหมุนหมุนแล้วมันรู้สึกมันใช่อ่ะ
ใช่
นับหมุนอยู่เนี่ย
หมุนหมุนทำไมวะให้พี่เขาหมุนจอไม่เกี่ยวกัน
อันนี้แหละ
อันนี้เนาะตู้เราสามารถใส่ไฟเพิ่มเติมจะเป็นไฟแบบ
ค่ะ
แอล อี ดี นะครับ แล้วก็เป็นเซ็นเซอร์ เวลาเราเปิดหน้าบานมามันก็จะปิดเออใช่แล้วก็ปิดอัตโนมัตินะครับ
ปิดเลย หรือเราจะมีอันนี้ขึ้นมาอีกหนึ่ง
ใช่พอเดซยูสั้นถ้ามี
<laughs> ใช่ครับ แต่ก็สามารถ
พี่ฟิตบอกใช่พร้อมกับหัวเราะ
<laughs>
งั้นเอาชั้นก็ได้ครับเพิ่มชั้นหนึ่ง
อันนี้ขนาดเท่าไหร่อะคะ
อันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม เซนนะ ใส่กล่องกล่องผ้าของเราพอดี
อันนี้ยี่สิบสาม อันนี้อีกยี่สิบอะคะ
ยี่สิบใช่ครับ
ถ้านับเอาอันนี้ออกมันก็จะได้สี่สิบสาม
สี่สิบสาม
ช่องว่าง
แล้วถ้าเรา ดันขึ้นไปอีกได้ไหมอะคะ หรือว่ามันเป็น
ได้ครับ
เป็นสี่สิบเงี้ยให้ใส่เป็น
ได้ได้
อ๋อได้เป็นตามอันนี้เลย
อันเนี้ยมันก็สามสาม ใช่
เพราะว่ายังไงเสื้อ
มันไม่ถึง
ก็คือสิบเซน
เออมันไม่ถึง
ก็คือแค่นี้
ใช่ใช่เสื้อหมา
เสื้อนะแบบ
เอามาจีซื้อมาซื้อไอเดียดีไหม
อืม เนอะ
ตามนี้เลยครับผม
ครับผม เดี๋ยวเราไปลองมาดูตัวจริงก็ได้เลยครับผม
ได้ค่ะ
โอเค
ป่า
ป่ะ
เย้ ในที่สุดก็ได้มานะคะ มีความแตกต่างจากตู้แรกที่นับเอามา edit เองนิดหน่อย แบบว่าเออ ก็ได้ไอเดียใหม่เพิ่มขึ้น เพราะว่าอย่างตู้ข้างบนก็คืออันเนี้ยพี่ฟิตเขา ดึงลงมาอีกเพื่อให้ช่องมันแบบว่าไม่เท่ากันสองฝั่งมีช่องที่ใหญ่ขึ้น ก็เลย happy เพราะว่าสามารถเก็บผ้านวมอะไรอย่างงี้ได้ ตอนแรกก็ลืมคิดไปอันนี้คือไม่ได้คิดไปเลย อ่ะมาเดี๋ยวเราจะมาดูตู้จริง
ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวให้พี่เขาพาดู
ที่มือจับ
แต่นี่มันบานเปิดนี่ไม่ใช่บานสไลด์
โอ้ย ก็ให้ดูหลายๆแบบ
เฮ้ยชอบสีอันนี้ไม่ใช่สีเมื่อกี้
อันนี้จะเป็นสีน้ำตาล
อันนี้ อ๋อมันนี่มันใส่อย่างนี้ได้ด้วย
ใช่ไงที่ที่บอกว่านี่คือความ practical ที่สุดของ IKEA เลยพูดได้อะ
เฮ้ย ไม่ใช่แต่ว่าเนี่ยไปซื้อเพิ่มได้ใช่ไหมคะพี่ฟิต
ซื้อเพิ่มได้ครับผม
นับ นับสึก
เพราะมันแค่แขวน
เก่งนะอย่ามองไม่เห็นว่า
<laughs>
ว่ามันติดยังไง
อันนี้
คือถ้าเราใช้ใช้ไปแล้วก็อยากซื้อเพิ่ม
ใช่
ก็ได้
ได้เหมือนกัน
ซึ่งอันนี้มันก็คือพอดีกับช่อง
ใช่เลย
ยี่สิบสาม เซนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้ที่ผมคิดว่าใช่
อ๋อเขาออกแบบมาเป็นแบบพอดีกับช่อง ยี่สิบสาม เซน
ที่ชอบ IKEA อย่างนี้คือแบบทุกอย่างเขาแบบ organize ดีมาก
ถ้าสมมติว่าเนี่ยนับมาดูตัวอย่างแล้วนับเอ้ยพี่ฟิตนับชอบวันนี้นับชอบวันนี้นับสั่งที่นี่ได้เลย
อือฮึ อ๋อ สั่งได้เลยสั่งที่นี่
จบที่เดียวจ่ายเงินครั้งเดียวรู้เรื่องมาแบบนี้เลย
จบที่เดียว สั่งที่นี่จ่ายเงินตรงนี้ ใช่ครับผม
ส่งไปพร้อมกันเลย
ไม่แขวนก็สั่งที่นี่ได้เลยอะค่ะ
สั่งได้เหมือนกันครับผมสั่งได้หมด
เราไม่ต้องเดินแล้ววันนี้อยู่เฮ้ยแต่จริงๆอันนี้ก็ดีเนาะ
ไม่เดินละ ใช่เนี่ยพวกเนี้ย accessory เนี่ย
อืม ตอนนี้เรากำลังเลือกนะคะ ว่าเราจะซื้ออะไรบ้างพวกนี้ เรา happy กับสีกับแบบอะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างแล้ว
ไปดูอันที่เป็นบานเปิดไหม
อ่ะไปไป แล้วก็ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยทุกอย่างนะคะ แล้วก็เลือกซื้อพวกที่เป็นช่องๆต่างๆสำหรับใส่ของในตู้เสื้อผ้าด้วย แล้วก็ไม้แขวนเสื้ออะไรต่างๆ เอามาหมดเลย ก็คือจ่ายเงินที่นี่ที่ Planning Studio ที่เดียวจบ ไม่ต้องไปเดินอะไร แล้วก็ไม่ต้องไปแบบเคาน์เตอร์จ่ายแล้วก็คือสะดวกมาก
อืม
อันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวกลับบ้านได้เลย แล้วก็ไปรอที่เขามาติดตั้ง
มาติดตั้ง
เดี๋ยวไปเตรียมบัวที่บ้านคือไปเอาออกก่อนนะคะ อันนี้ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะคะพี่ปิ๊ด
ก็หลังจากสั่งซื้อภายใน สามถึงห้า วันครับผม
สามถึงห้าวัน เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวไปดูติดตั้งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองนำเสื้อผ้ามารีวิวให้ทุกคนดูนะคะ ว่าที่สั่งมามันเป็นยังไงบ้าง โอเค เจอกันที่บ้านจ้า
จ้า
ทุกคนตู้เสื้อผ้ารับเสร็จแล้วนะคะ ที่
อืม
มี planner plan ให้แล้วก็มีพี่เขามาติดตั้งให้ถึงบ้านนะคะ มาดูมุมตู้เสื้อผ้า ซึ่งเรา happy มากทุกคน เพราะว่ามันเข้ามุมพอดีแล้วมันเป็นไซส์แล้วมันเป็นแบบว่าสิ่งที่เราแบบเลือกมาเองก็เลยลองลองใส่เสื้อผ้าดูบ้างแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่เยอะมาก ก็มาลองแบบใช้งานดูบ้างแล้ว
อืม
อย่างอันเนี้ย เอ้ยเดี๋ยวบอกก่อนว่าไอเนี้ย นับเปลี่ยนเป็นขาวล้วน ซึ่งนับรู้สึกว่านับ happy มากที่เลือกจะเปลี่ยน เพราะว่าข้างในเป็นสีไม้โอ๊กเราด้วยความที่แบบกำแพงเราสีขาว แล้วก็มีไม้สีน้ำตาลอะไรพวกนี้ใช่ปะเรารู้สึกว่าพอสีขาวมา มันเบรกสีไม้ได้ดีมาก แล้วมันทำให้ดู soft ลง อันนี้เดี๋ยวนะก็คงจะเอารูปเลิกอะไรมาติด พื้นก็จะวางพรมวางต้นไม้ ส่วนอันนี้ก็ซื้อมาจาก IKEA เหมือนกันนะคะ ที่เป็นใส่ผ้าที่ใช้แล้ว ก็จะติดรูปตรงนี้ด้วย
อืม อยู่ตรงนี้ไปก่อนนะภูมาสไลด์เข้าไป
รอรอพี่นับ ตรงนี้ก็เป็นที่ใส่เดรสนะคะ ซึ่งเอ่อไม้แขวนเราก็ซื้อจาก IKEA มาด้วยเลือกสีขาวเหมือนกันเพราะให้มาเบรกสีไม้ แล้วก็ไฟอันเนี้ยนับแนะนำว่าใครที่อยากได้ตู้เสื้อผ้านี้ อย่างแรกที่ดูกันไปก็คือบัวต้องเอาออก อย่างที่สองคือควรจะเตรียมปลั๊กไว้ใกล้ๆนี่เพราะว่าเราใส่ไฟต้องเสียบปลั๊กไว้นะคะ
อืม อืม
แล้วก็อันเนี้ยที่นับซื้อมาเสริมนะคะ ก็คือเข้ามาใส่ชั้นเขาทำมากันแบบว่าพอดี practical ในการที่จะแบบแยกของ เพราะว่าอย่างตู้เสื้อผ้าขาวที่บ้านก็คือไม่เป็นแบบนี้ ยัดยัดยัดลื้อลื้อลื้ออันเนี้ย
ยัดอย่างเดียว
work มาก อันนี้เราก็ซื้อมาเสริมเอง ถอดออกใส่ได้ง่ายๆเป็นแบบ
เออเป็นตีนตุ๊กแกตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบที่เราตั้งใจวางไว้ก็คือเพื่อที่จะใส่พวก
แกะๆผ้านวม
อืมหรือไม่ก็พวก luggage ที่แบบอยากเอามาเก็บไว้
เอ่ออะไรก็ตามนะคะ
อ่ะไปอีกตู้หนึ่ง
ย้ายมา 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 เดี๋ยวหนูตกใจ
ครับ
อีกตู้หนึ่งคือเนี่ยทุกคนนะ happy มากเพราะว่า อ่ะ ยืนงงงงงงเลยดิ นี่นะคะ ก็คือตรงเนี้ยตอบโจทย์ชีวิตมาก เพราะว่าต้มหูหายประจำสร้อยหาไม่เจอพันกันอีลุงตุงนางอะไรก็ไม่รู้
จริง
ก็คือเราติดเอง อันนี้ก็สั่งมาจาก IKEA ซึ่งมันพอดีเป๊ะเลยทุกคน ส่วนนี้ก็เป็นอีกช่องหนึ่งที่ชอบเหมือนกัน
เหมือนกันที่เรา
เราก็ใส่กล่องไว้
ใส่กล่อง
ส่วนอันนี้จริงๆ ตามที่พี่ planner เขา plan ไว้ให้นับอ่ะ ก็คือจะเป็นดึงออกมาแล้วก็เป็นซี่ซี่ซี่ที่พาดกางเกงใช่ไหม
อืม
ก็อันเนี้ยเขาขายดีจัดก็เลยยังไม่มีแต่ว่าเดี๋ยวนับอะยืนยันว่านับจะเอาแน่นอนเพราะมันตอบโจทย์ชีวิตมากแล้วอีกอย่างหนึ่งที่นับจะบอกคือ มันง่ายมากทุกคนตอนแรกนับก็กังวลว่าเอ้ยถ้านับซื้อตามแล้วยังไงอะแต่พี่เขาบอกว่าเราติดเองได้เนี่ย เพราะว่าจริงๆมันเป็นแบบเนี้ยเราสามารถไขเข้าไปเองได้เลยเออ
อืม ลืมบอกนะว่าไฟนี่เป็นไฟเซ็นเซอร์นะทุกคน
อ๋อ
เออเป็นไฟเซ็นเซอร์
เออนับ happy มากเลยนะ เข้ามุมได้พอดี
เออตอนแรกแอบกังวลมันจะใหญ่ไปแต่พอเอ้ยเอ้ยมันโอเคมาก
เฮ้ยมันโอเคมันโอเคมาก ตู้นี้นะคะทุกคนถ้าใครอยากจะแบบว่าลองไป plan ก็สามารถไปลอง plan ได้ที่ Planning Studio ซึ่งเขาก็อยู่ที่เกียร์บางใหญ่ชั้น สาม เอ อันนี้นอกจากตู้เสื้อผ้าเนี่ยเขาก็จะมีครัวด้วย ถ้าใครอยากให้ <laughs> ใจเย็น ถ้าใครอยากให้ plan ครัวก็ได้ ครัวเข้ามุมตัว L อะไรวางตรงไหนอะไรเงี้ยได้เหมือนกันเอออยากเล่น
อืม
แล้วก็ชั้นวางทีวีก็ได้เหมือนกัน
<laughs> ชั้นวางทีวี
ก็สามารถไปได้นะคะสำหรับตู้เนี้ยของนับก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กว่าๆมันก็คิดตามราคาหน้าบานไซส์แล้วก็คิดตามช่องต่างๆที่เราอยากได้ตะกร้ากี่อันอะไรก็ว่าไปก็
เออ ใช่
ลองไป plan ดูก่อนได้ ชอบไม่ชอบแก้ไม่แก้อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเก็บกลับไปคิดได้
อืม
อันเนี้ยนับรู้สึกว่าตอบโจทย์รู้สึกว่าตอบโจทย์เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
คือเก็บกลับไปเอา คิว อาร์ ไปทำต่อได้เลยนะนั่นคือสุดยอดแล้ว
โอเคไปแล้วดีกว่าไม่ไหวแล้วหมา
บ๊ายบาย